นอกจากเปิดร้านค้านอกจากเป็นนายหน้า แล้วก็เป็นนักล่าเงินรางวัลนะคะ ก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้ใน TikTok นั่นก็คือการนำความรู้มาขายนะคะ โดยลงไปที่ Series นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะเห็นแล้วนะคะ เพื่อนๆในช่องทางหรือว่าในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยมีคนที่นำความรู้ความสามารถของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับ TikTok หรือว่าความรู้อื่นๆนะคะ ที่จะส่งต่อนะคะ ในการทำออนไลน์นะก็สามารถเปิด Series แล้วก็เอาคลิปมาลงให้คนได้มาเรียนรู้ แล้วก็ขายเปิดรายได้ได้ ส่วนใครยังไม่รู้ว่า Series มายังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ใครที่นึกภาพไม่ออกว่า Series อยู่ตรงไหนนะคะ ก็คืออยู่ตรงกลางโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าของเพื่อนนั่นเองนะคะ คนที่เขาเอามาสร้างรายได้นะ เราสามารถเข้าไปอุดหนุนเขาได้นะคะ ไปซื้อความรู้นะคะ ใครที่อยากจะเช็คว่าตัวเองมีสิทธิ์หรือยังก็เข้าไปดูนะคะ เข้าไปที่ขีด3ขีดมุมบนแล้วก็มาที่เครื่องมือผู้สร้างจิ้มเข้าไป แล้วก็หาคำว่า Series นะคะ จิ้มเข้าไปที่ Series นะคะ แล้วก็เข้าไปดูนะคะว่าเรามีสิทธิ์หรือยังนะคะ แล้วสิทธิ์คนที่จะมี Series ต้องทำยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ เตรียมความพร้อมในการสร้าง Series นะคะ เขาบอกว่ามีเงื่อนไขก็คือ มีบัญชีสาธารณะที่ไม่ใช่บัญชีธุรกิจ ซึ่งไม่ได้ใช้โดยนักการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองนะคะ แล้วก็บัญชีก็อยู่ในสถานะที่ดีนะคะ ไม่ผิดกฎชุมชนเนาะ แล้วก็เผยแพร่มาแล้วกว่า 3 วิดีโอนะคะ ใน 30 วันที่ผ่านมา มียอดการเข้าชม 1,000 ครั้งใน 30 วันที่ผ่านมา แล้วก็มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้คือการที่เราเข้าไปเช็ค ถ้ามันโอเคนะคำว่าดำเนินการจะเป็นสีแดงให้เราจิ้มเข้าไป อันนี้คือยังไม่ได้ไม่มีสิทธิ์นะคะ กรณีหนึ่งนะคะก็คือคนที่ได้รับเชิญนะคะ อย่างของครูภีมเนาะจะมีคำเชิญแจ้งมาทางกล่องข้อความของระบบ TikTok เนาะเราจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะให้เรากรอกอีเมลของเราเพื่อที่จะรับข่าวสารต่างๆของทาง TikTok เนาะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันนะคะพอกดยืนยันเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้เราอ่านเงื่อนไขนะคะ ก็คือเราต้องส่งนะคะคลิปวิดีโอที่ความยาวไม่เกิน 20 นาทีนะคะ ไปให้ตรวจสอบเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะเราสอนโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องส่งลิงก์ของเราให้กับทาง TikTok เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปตรวจสอบด้วยนะคะ ใช้เวลา 3 วันนะคะ ในการตรวจสอบโอเคนะคะ
ไม่ได้ยากเลยนะคะ คุณสามารถที่จะนำความรู้ของตัวเองมา แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ทำคลิป แล้วก็มาโพสต์ลงทำตามเงื่อนไขของทางแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ให้ประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดให้กำลังใจให้กับครูภีมด้วยขอบคุณมากค่ะ